เจ้าข้าราชการจำนวน30คนเจ้าที่ส่งผู้8นาย เจ้าครับ
เรือสักเรือแดง แต่ถ้าเรื่องบ่อยๆเนี่ย
เอพิโซดค่ะ
อยู่ของไอคอไอของไข่ฮะ
อ๋อเป็นงาน
คือเป็นแปลงยาวเลยครับ
ถ้า
ครับ
ครับแบบเมื่อวานเลยครับแบบเมื่อวานเลย นะครับ
ผมทำเรือไงเนี่ย
เปิดจอง กดจองเลยครับ
มัน
อันนี้ประมาณ
พี่
20 กว่าลูกครับ
เอาแล้ว
ท่านกดจองนะครับ เก็บไปท้า
A1จองแล้ว
โอเค
เราลื้อรั้วแล้วเข้ามาปุ๊บมันเป็นภาพขาวไงทีเนี้ย
ค่ะพ่อค่ะ
จังหวัดจับลูกทุเรียน
ค่ะพ่อค่ะแน่ค่ะค่ะ
เต็มแล้วก็ภูก็จะยาว
โทษนะคะ
แล้วก็จำนวนวัน
จำนวนวันคืออะไรครับ
ค่ะก็หมายถึงความแก่ค่ะ
ถ้าทุเรียนเกรดบีเนี่ยมันยัง
เกรดบีก็อาจจะภูเล็กไปนิดนึง
มีพวงมณีต้น
โอเค
ไม่ติดไม่มี
เดี๋ยวผมกำลังศึกษาผมเข้าใจว่าบาด
ให้ท่าน
เนี่ย ผม
ต้องหันไปทางทิศตะวันออก
พอมาอยู่เรือนเพาะชำปุ๊บเนี่ยเขาหันทิศผิดทิศไว้ ฝุ่นช่วยจะเปื้อนจะเปื้อนจะเปื้อน
พอแล้วกันนะ
ช่วยเหยียบหน่อยช่วยเหยียบหน่อย อย่าลงไปนะ อย่าง ก็ความจริงก็ไม่รู้หรอกฟังเข้ามาก็ เราเชื่อตามเหตุผลไงไม่ได้จำมาร้อยไง โดนแน่โดนแน่
ถึงแม้เราจะพ้นไม่เป็นแต่เราก็พอจะรู้
พอใช้พอ ข้างบ้าน
ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะคะอย่างเช่นก็ทุเรียนก็ทุเรียนหมดเลยเงาะก็เงาะหมดเลยหาข้าวนะคะหรือว่าถ้าใครไม่ทำนาทำสวนก็เป็นโคกหนองสวนก็ได้นะคะ
ผมต้องเข้าใจ เป็นที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากๆเลยผมได้รับทราบจาก ผู้ประกอบการที่จังหวัดจันทบุรีนะครับว่า ในขณะนี้เนี่ยมีผู้คนก็หลั่งไหลมาลงทุนกันที่จังหวัดจันทบุรีที่ดิน สวนนะครับก็มีบางรายเขาก็ปลูกเป็นสวนแล้วก็ ขายนะทำสวนขาย นักลงทุนหรือคนที่พอมีอันจะกินเนี่ยก็มีความสุขกับเรื่องของการทำการเกษตรก็ตรงมาที่นี่นะครับแล้วก็ ประสบความสำเร็จขนาดที่ดินปลูกทุเรียนอยู่ ในที่ ไม่ใกล้ถนนนะฮะยังไร่ละล้านกว่าบาทที่ผมฟังดูแล้วเศรษฐกิจ ดีมากนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำฝน 3,000 ถึง 4,000 มิลลิเมตรต่อปีเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วมีอะไรหลายๆอย่างแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทุ่งเบญจาที่นี่เนี่ยจะเป็นตัวอย่าง ของ เรือนจำทั่วประเทศนะครับ143 เรือนจำถ้าเอาแบบอย่างตรงนี้ได้ก็ต้องดำเนินการตรงนี้